สวัสดีครับผมชื่อเอิร์ธ บริพัตรนะครับ เป็นเจ้าของเพจคิดยังไงให้ได้ล้านเนี่ยแหละครับ วันนี้เราก็มาเจอกัน เจอเห็นหน้าเห็นตาในครั้งแรกเนาะ วันนี้ผมมีแนวคิดดีๆ มาเสนอมาแบ่งปันดีกว่า มาแบ่งปันให้ฟัง อ่านผมอ่านมาจากหนังสือเล่มนึง ซึ่งเห็นว่ามันดี มากๆเลย ก็เลยแบบอยากมาแบ่งปันนะครับ อันนี้มีชื่อว่าจิ๊กซอว์ชีวิตนะครับ อ่ะสมมุติว่ามีคนเอาจิ๊กซอว์เนี่ยมาให้คุณ มาให้คุณประกอบประมาณห้าร้อยชิ้น โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ห้าร้อยชิ้นนั้นนะมันเป็นภาพอะไรนะครับ อันจะมีอาจจะมีสีสันมากมายที่แบบคล้ายๆกัน คิดไหมว่ากว่าเราจะต่อเสร็จเราจะปวดหัวแค่ไหน จะเหนื่อยเราจะเครียดแค่ไหน เราจะรื้อเราต้องรื้อเนี่ยอีกกี่ร้อยครั้ง ถูกไหมกว่าที่จะแบบไม่จะเป็นภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ แต่กลับกันเหตุการณ์เดียวกัน มีคนเอาจิ๊กซอว์มาให้เราต่อ ห้าร้อยชิ้นเหมือนกันเลย นะครับ แต่ทีเนี้ยมีภาพ มีภาพใหญ่ ภาพสำเร็จมาให้ดูแล้ว คิดว่าเราจะต่อง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับ อาจจะง่ายขึ้นแบบเรียกว่าหลายสิบเท่าเลยก็ว่าได้ จิ๊กซอว์ชีวิตก็เหมือนกันครับ วันนี้ถ้าเรายังไม่เห็นภาพอนาคตของเราที่ชัดเจนนะครับ เราก็อาจจะใช้ชีวิตแบบเลื่อยเปื่อย ใช้ชีวิตแบบหลงทาง ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็อาจจะท้อง่าย เพราะเรายังไม่เห็นภาพในอนาคตที่ชัดเจน อาจจะมีผู้คน อาจจะมีผู้คนที่เข้ามามากมายในชีวิตของเราเนี่ย มาเติม มาเติมสีสัน มาเป็นบทเรียนให้ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง ผู้คนพวกเนี้ย ก็เขาเรียกว่าเหมือนอาจจะแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าวันนี้เราวางอนาคต เราเห็นภาพอนาคตของเราชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับ ผู้คนพวกเนี้ยเขาอาจจะเป็นส่วนประกอบที่ผลักดันและส่งเสริมของเราให้เราไปถึงภาพใหญ่ได้ ยิ่งเรามีภาพอนาคตที่ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ย การเดินทางหรือว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย เรียกว่าจะไม่หลงทางนะครับ และทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้ง่ายมากขึ้น จิ๊กซอว์ชีวิตกับจิ๊กซอว์ในกล่อง ก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าจิ๊กซอว์ในกล่องเนี่ย เมื่อเราต่อ เมื่อเราต่อพลาด นะครับ เราสามารถเอาจิ๊กซอว์ตรงนี้ รื้อแล้วมาประกอบใหม่ได้ แต่จิ๊กซอว์ชีวิตเมื่อเราทำผิดพลาดไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถแก้กลับมาแก้ไขใหม่ได้ การใช้ชีวิตของเรา เราควร จะวางแผนอนาคตมองเห็นภาพในอนาคตของเราก่อนนะครับ ว่าภาพอนาคตที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง และจะทำให้การทำงานหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยไปถึงตรงนั้นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนมีความคิดที่ดีและชีวิตที่สมบูรณ์แบบ สวัสดีครับ